สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ที่กดติดตามในจอง เตอร์เด็ก เลี้ยงวัว ทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาฉีดยาทุเรียนเล็กครับ นี่ครับ ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลูกไปนะครับ ก็ เสียงมันอาจจะอุยอุยอย่างนี้นะครับเปิดได้ หน้ากากนะครับ ก็ตั้งแต่ปลูกไปกับเพื่อนๆครับ รอบนี้ก็ปลูกไปเล็ก วันพุธมงคลนะครับ ก็ไม่เคยได้ฉีดยาไม่เคยได้ได้ปุ๋ย ต่างใบเลยครับ วันนี้ก็ มีโอกาสดีกับเวลาว่าง บางต้นก็งามบางต้นก็ยังไม่แตกยอดนะครับ แต่ก็ต้อง ให้ปุ๋ยต่างใบไปก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันเริ่ม ใบเรื่องนะครับ ใบเรื่องแล้วก็ ชาน้าน่าจะไม่เพียงพอ เพราะผมยังไม่มีระบบน้ำนะครับที่เป็นมาตรฐานดีนะครับ ระบบน้ำ ระบบน้ำผมยังไม่มีดีนะครับเพื่อนๆปาบอาจจะแกว่งไปแกว่งมาดังนี้นะครับ นี่ก็ปลูกเหล็ก เหล็กปลูกแล้วมีตัวหน้าครับก็ ก็ประมาณมีตัวหน้า มีตัวหน้าเดือน มีตัวหน้าเดือนหกครับ นี่เดือนเก้าเลยสามเดือนแล้วครับ นี่ครับรอบแรกเลยครับตีจิต ยาต่างใบปุ๋ยต่างใบครับเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่า มีรอยนอนกัดกินไว้นะครับ ก็นะครับเรือยอดก็เรือมานะครับผมก็เลยจิต ให้รอบแรกนะครับ เพื่อนๆรังเห็นว่ารกนะครับ อ่ารกนะครับผมไม่ได้ตั้งที่นะครับ วันก่อนก็ได้ตั้งแต่กูนนะครับ อ่านี่หยดเรือมาเลยครับ ก็ ร่างตีปลูกไปก็ตาย่อยปลูกนะครับ ปลูก ปลูกไปได้สามเดือนแต่ว่า แต่ละรอบนั้นปลูกไม่พร้อมนะครับบางรอบก็ปลูก หลังจากนั้นไปหนึ่งเดือนบางรอบก็ ที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับช่วงนี้ครับ อ่าแป๊บเดียวครับ โอ้ยืดไปเลย หลักตัวเลขตรงนี้นะครับเพื่อนๆว่ามือหนึ่งตื้อมือหนึ่งใต้ มือหนึ่งจีดยาครับ นี่ครับ ก็ จีดเป็นปุ๋ย ต่างใบครับ ปุ๋ยน้ำนะครับอันนี้เพิ่งปลูกต้มครับ จะตั้งเดินว่าดินแห้งนะเจ๊ครับ ตัว ดินผมไม่ได้รดน้ำตามดีวันเลยครับ เออไม่ใช่ตามดีวันเป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็ก้นตกอยู่บ้างนะครับ ก้นตกอยู่บ้างเลยก็นี่ครับ จ่าย ก้นธรรมชาติครับ จ่ายก้น จ่ายเป็นน้ำ จ่ายเป็นน้ำธรรมชาติครับ ก็เดี๋ยวก็อนุญาตก็อ่า ตรวจหน้ากากก่อนนะครับ การนี้ครับ หลังจากที่ผม ปลูกไป กา นี่จีดเป็นรอบเล็กเพื่อนๆครับแต่เพื่อนๆตั้งเกณฑ์เราใบเรื่องครับ พอใบเรื่องนี้คือเขากาต้านานแน่นอนครับผมก็เลยต้องมาจีดต่างใบไอ้ก็ครับ ผมก็มีอะมิโนนะครับ แล้วก็ยีเบสซีซีต่างใบนะครับแล้วก็สั้นจับใบแล้วก็เป็นบาเมกติน นะครับแล้วก็ผมใส่ อ่าเป็น เชื้อราไปนิดนึงครับพอช่วงนี้นะคุณนะครับกาตามที่เดือนเลยครับที่ผมตามเดือนเลือดเลยครับที่ผมปลูกไป อายุบางเต้บางปลูกบางต้นมันก็ไม่เต่านะครับเพราะบางต้นเนี้ยผมปลูกตีละยี่สิบต้นนะครับ ยี่สิบต้นนี่ก็น่าจะเป็นจุดเรกครับ นี่ครับตัวนี้จะน่าจะเป็นจุดเรก จุดเรกที่ผมปลูกนะครับถ้าเพื่อนๆได้ย้อนดูคลิป ด้านล่างนะครับถ้าผมปลูกไป ขาตั้งกีนี่นะมันเริ่มจะแตกยอดนะครับ แต่ของผมนี่ระบบน้ำ ระบบน้ำยังไม่ได้มาตรฐานที่ครับ ของผมเนี่ยยังใจเป็นเนี้ยครับต่อปีแบบนี้ นี่ครับ ต่อเดินรถนะครับ จ่ายน้ำจากตรงแตงนู้เดินรถ แต่ก็ผมป่วยไป หลายวันนะครับแล้วก็ ขึ้นมาอัปเดตล่าสุดก็เหล็กห้าหกวันดีเลยครับที่ใต้คลิปเพื่อนในระดับจมนี่ครับ การผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ การมันจ่ายระบบ น้ำธรรมชาติถ้าคนตกก็คือมันได้รดเลยครับแต่ถ้าคนไม่ตกก็ นี่ครับให้มันอยู่ให้มันคงอยู่ด้วย ถ้าปรับความชื้นของมันนี้ครับนี่ครับ หญ้าในกูนหญ้าใน หญ้าในในแปลงนะครับเราพยายามอย่า อย่าจีดนะครับ หญ้าในเราเก็บไว้ก็ได้ เป็นช่วยบังแต้งมั้งครับ อันนี้ครับตอนนี้ก็ใบเหลือมเรื่องครับ ใบเรื่องไม่ใหญ่กว่ากาดน้ำนะครับแต่กาดต้าหนาแน่นอน เพราะว่า ต่างดินก็ใต้แก่อก สามสามรอบตีเร็วตีใต้ก็เบื่อในระดับจมนะครับ คือยอดอีเจ็ดอีมาเจ็ดเจ็ดอีกนึง นะครับเนี่ยก็พอเริ่มดักยอดก็มาครับผมก็ ทำการจีดใบครับให้ใบคงระปรับด้วย แล้วก็ให้อาหารต่างใบครับ เพื่อนเพื่อนดูครับว่ารก รุดเลยแล้วครับ สายเปบรุดเลย ก็ไม่มีได้มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็อนุญาต จีโตอะไรกันครับตัวเนี้ยครับ อันนี้มันรุด ทำมือเดียวกับลำบากทำต้นทุเรียนจนน้อยครับ อย่างกันเหมือนไม่กี่ต้นเลยครับโม่ยี่สิบลิตรน้ำไม่หมดนะครับผม ของผมโม่ตั้งยี่สิบลิตรน้ำไม่หมดครับ แต่นี่ก็คือ เหมือนกวนครับ โฮบก้นกันลงดอกครับเพื่อนๆ ก็ตั้งใจเลยว่าจีดก็ต้องจีดกับเราว่า เราเที่ยวเวลาเดินทางขึ้นมาแล้วนะครับพอจากบ้านกับร่วนก็ ไปกับก็เจ็ดไปทิบโลครับก็วันนี้ก็อนุญาต อัปเดตให้เพื่อนๆรับชมเตรียมเท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรใหม่ๆมาใต้เพื่อนๆรับชมแล้วครับหลังจากนี้ครับ หลังจากฉีดยาไปเลยนะครับมาจะมาอัปเดตใบอะไรว่ามันเรื่อง เรื่องหรือว่าเกี่ยวเพื่อนๆดูได้เลยกับใบใบเรื่องอย่างนี้นะครับนะ เพื่อนๆสังเกตดูได้เลยว่าใบเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวรักเดือนนะครับผมฉีดยาไปทักรอบลงรอบเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณสำหรับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับตำรวจทุเรียนต้นน้อยครับไม่ดีตำเพื่อเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ